ไฟหน้าของตัว ZX First Edition นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ bi-beam นะครับ ตรงกลมเป็น แอล อี ดี บังลมหน้านะครับ ตรงนี้จะมีกล้อง ADAS อยู่นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยของ Toyota เจ็ด ล้ออัลลอยของตัว สองห้าศูนย์ ZX First Edition นี้จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วสีดำด้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองรับสำหรับชุดลากเรือชุดลากเทรลเลอร์นะครับ สามารถถอดออกมาแล้วต่อลากเรือได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดปรับของระบบช่วงล่างนะครับ มีตั้งแต่ auto โหมด dirt โหมดฝุ่นครับ sand คือทะเลทราย mud โหมดเป็นสายหินครับ Deep snow ใช้ในเวลาที่ฝนตกครับ รุ่นพิเศษตัวท็อปไฟกลม First Edition สวัสดีครับ ผมใจดีเคนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับ Toyota Land Cruiser สองห้าศูนย์ ZX First Edition ครับไฟกลม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ รุ่นนี้ของตัว ZX First Edition เนี่ยจะแตกต่างกับตัว ZX ตัวท็อปปกตินะครับก็คืออยู่ที่ไฟหน้านะครับ กับตัวแผงประตูด้านข้างนะครับที่มีคำว่า First Edition ไฟหน้าของตัว ZX First Edition นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ bi-beam นะครับตรงกลมเป็น แอล อี ดี Daytime Running Light ตัววงกลมตรงนี้นะฮะมาพร้อมกับมีคำสัญลักษณ์ว่า Land Cruiser ตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้นะฮะ แล้วก็เป็น Auto Headlamp สูงต่ำอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ ดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ Land Cruiser สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็นตะแกรงเนี่ยฮะเป็นสีแบบตัดเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ สีดำครับ ตัดกับสีเทาสวยมากๆครับ โลโก้สัญลักษณ์เป็นโตต้านะครับ สีเงินมาพร้อมกับ park sensor รอบคันนะครับแล้วก็ fog lamp ไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ กล้องสามร้อยสิบองศารอบคัน ตรงนี้จะเป็นจุดล้างไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ในเวลาที่เราเปิดไฟแล้วก็สามารถเปิดจากปุ่มด้านข้างพวงมาลัยนะครับ เพื่อให้ล้างสิ่งสกปรกหรือว่าแมลงอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่ลมเข้าเพื่อระบายความร้อนของชุดเบรกนะครับคู่หน้า มาที่กระจก บังลมหน้านะครับ ตรงนี้จะมีกล้อง ADAS อยู่นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยของ Toyota เจ็ด ล้ออัลลอยของตัว สองห้าศูนย์ ZX First Edition นี้จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับยางมิชลิน LTX Trail Total Performance ที่สำหรับลุยโดยเฉพาะเลยนะครับออฟโรดมากับขนาดยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบแปด ครับ พร้อมดิสเบรกสี่ล้อครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำ high gloss นะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ พร้อมกล้องที่เป็นกล้องรอบคันนะครับ อยู่ที่ใต้กระจกมองข้างนะครับซ้ายขวา มือจับประตูก็จะเป็นสีเดียวกับกระจกมองข้างนะครับ roof rail rack หลังคาครับมีมาให้นะครับบันไดข้างสีดำนะครับ เป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ เหมาะสำหรับออฟโรดเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้นลงง่ายนะครับ แบบนี้ฮะ แข็งแรงมากๆครับ แพลตฟอร์มตัวถังของ สองห้าศูนย์ ZX First Edition นะครับเป็นแบบ ที เอ็น จี เอ ครับมาพร้อมกับระบบช่วงล่างเรียกว่า อี เค ดี เอส เอส นะครับโช้คคู่หน้าจะเป็น Double Wishbone มาพร้อมกับปีกนกนะฮะด้านหลังจะเป็นแบบ Trailer Link ครับแล้วมีพร้อมเหล็กกันโคลงปรับอิสระปลดล็อกได้ไฟท้ายไฟถอยไฟเบรกตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวหนังสือ Land Cruiser เป็นสีดำตรงนี้ก็สีดำเช่นกันครับ High Gloss Toyota ครับ มาพร้อม park sensor รอบคันนะครับ ด้านหน้ากับ ด้านหลังเนี่ยตรงแข้งตรงนี้ฮะจะเป็นสีเทาสีเดียวกันนะครับตัดกับสีดำตัวนี้จะเป็นตัวรองรับสำหรับชุดลากเรือชุดลากเทรลเลอร์นะครับสามารถถอดออกมาแล้วต่อลากเรือได้เลยนะครับด้านบนตรงนี้กระจกเป็นแบบเปิดได้นะครับ เปิดแยกในพื้นที่แคบ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าครับ เพราะระบบกันหนีบนะครับ ปุ่มเปิดปิด ที่กั้นสัมภาระด้านหลังนะครับสามารถปรับด้วยมือนะครับ เลื่อน เพื่อล็อกตรงนี้ครับเราสามารถถอดออกได้เพื่อให้เป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับ รุ่น สองห้าศูนย์ แซด เอ็กซ์ นี่ตัวนี้จะเป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับ ปรับไฟฟ้า แล้วหัวหมอนจะอยู่ตรงนี้นะครับ มาชมภายในของ Land Cruiser สองห้าศูนย์ First Edition กันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะ Dark Chestnut นะครับ สีน้ำตาล เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้า เบาะคนขับนี่จะเป็นเบาะปรับทั้งหมด แปด ทิศทางนะครับ พร้อมบีบด้านหลัง สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีระบบของ Heater and Cooling เบาะอุ่นเบาะเย็นมีทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ แถวหน้ากับแถวหลังนะครับ เบาะแถวสองสามารถปรับนอนได้นะครับ อ่านี่ครับ พร้อมที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะครับ ที่พักแขน รองรับเบาะเด็กนะครับ ISOFIX ระบบแอร์ของตรงนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับ สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ จุดชาร์จเป็น Type C นะครับ ทั้ง สอง จุด พร้อมที่จุดบุหรี่ หนึ่ง จุดนะครับสำหรับ Land Cruiser สองห้าศูนย์ แซด เอ็กซ์ First Edition นะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับ มาต่อกันที่แผงประตูด้านข้างนะครับ จุดที่บ่งบอกว่าเป็น สองห้าศูนย์ แซด เอ็กซ์ First Edition ก็คือตรงนี้ฮะ แผงประตูจะมีคำว่า First Edition นะครับ มาพร้อมกับ Memory เบาะสองตำแหน่งครับ มาชมกันที่ภายในกันต่อนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ มาพร้อมวัสดุตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมนะครับ สีออก rose gold นะครับ แล้วก็ jet black ครับ สีดำตรงนี้ high gloss พวงมาลัยตัวนี้มาพร้อมกับออปชั่นฝั่งด้านซ้ายนี่จะเป็นระบบควบคุมของ Infotainment ก็คือควบคุมหน้าจอทั้งหมดนะครับ แล้วก็หน้าจอแดชบอร์ดตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้งสองหน้าจอนี่จะเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ส่วนด้านข้างในส่วนนี้จะเป็นระบบของ Toyota Intelligence ระบบควบคุมกันชนด้านหน้า เตือนด้านข้าง กันชนด้านหลัง Lane Change เราสามารถปรับตั้งค่าจากตรงนี้ได้หมด พร้อมกับ Adaptive Cruise Control หรือ Cruise Control สามารถปรับแยกได้ ปุ่มนี้ตรงนี้จะเป็นออปชัน Driver Monitor เป็นการเตือนห้ามละสายตาเวลามองซ้ายมองขวานะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็น Head Up Display นะครับ ซึ่งจะมีในตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอแสดงผลที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงกระจกบังลมหน้านะครับ จะมีเตือนกันชนด้านหน้าทั้งหมด สี่ ระดับ ระดับละ สิบห้า เมตรนะครับ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นะครับ สี่เส้น แล้วก็เตือนด้านข้าง เขาจะโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลย มาพร้อมกับเลขกิโลดิจิตอลเกียร์นะครับ ขึ้นเหมือนกัน ทั้งหมดเลย สามารถปรับ โหมดได้ด้วยว่าเราต้องการ Full Normal หรือ Minimal นะครับ ส่วนด้านข้างปุ่มตรงนี้เขาจะมีตัว brightness ปรับแสงหน้าจอความมืดความสว่างนะครับ ปุ่มที่สองตัวปุ่มยกเลิกกันชนด้านหลังเบรกอัตโนมัติ ปุ่มที่สามตัวนี้จะเป็นใน Auto Headlamp ครับ ไฟออโต้สูงต่ำอัตโนมัติ ด้านล่างแถวถัดไปตัวนี้จะเป็นปุ่ม Power Back Door สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยครับ ไฟฟ้า ปุ่มที่สองตัวนี้จะเป็น ดี ที เอฟ ครับ ตัวเป่าแล้วก็ปล่อยเขม่าเวลาที่เต็มแล้วนะครับก็จะมีเลเวลขึ้นที่หน้าปัดตรงนี้ เราสามารถตัวนี้ตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวเก็บควันนะครับสำหรับตัว Land Cruiser เครื่องดีเซล จะไม่มีควันแล้วอีกต่อไปนะครับ เราสามารถใช้ในปุ่มนี้ได้เลย ปุ่มถัดไปจะเป็นปุ่มล้างไฟหน้าทำงานตอนที่ไฟหน้าเปิดนะครับ แล้วถ้ามีเลอะมีสิ่งสกปรกมีโคลนมีอะไรก็ตัวนี้กดเพื่อล้างไฟหน้าฉีดออกขึ้นมานะครับ ด้านข้างประตูจะมี Memory Seat ทั้งหมด สอง ตำแหน่งครับ ปรับของผู้ขับขี่ แล้วก็กระจกครับ ปรับ All Door นะครับ ทั้งหมด สี่ บาน จอหน้าขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อของ Apple CarPlay Android Auto ครับ แล้วก็ระบบของช่วงล่างทั้งหมดคือเขาจะโชว์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะว่าของ four low High Pro แล้วก็ความเอียงของตัวรถนะครับ ด้านหน้าด้านหลังสามารถเราปรับตั้งค่าจากหน้าจอนี้ทั้งหมดเลย ระบบ Climate จะเป็นดิจิตอลทั้งหมด four zone แยกซ้ายขวา มาพร้อมกับระบบเบาะอุ่นเบาะเย็นหรือ Heater and Cooling ครับ มีเบาะคู่หน้าแล้วก็คู่แถวกลางนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นฮีเตอร์พวงมาลัยครับ พวงมาลัยจะอุ่น บริเวณตรงนี้นะครับ ช่วยผ่อนคลายในการขับขี่เดินทางไกล ระบบของ แอร์จะมี Nano X ซึ่งเป็นระบบเอ่อฟอกอากาศนะครับทำให้กลิ่น ไม่พึงประสงค์ภายในรถ เป็นกลิ่นให้สดชื่นนะครับ มามาที่ด้านล่าง ด้านล่างตัวนี้จะเป็นวิวกล้องสามร้อยหกสิบองศาเราสามารถปรับตั้งค่าว่าจะเอากล้องมุมภายนอกหรือมุมภายในโดยที่กดที่ปุ่มนี้ นี่ครับ แล้วเราสามารถหยุดได้ด้วยเวลาที่เราจอดตรงฟุตบาทซ้ายฟุตบาทขวานะครับ เป็นมุมกล้องนะครับ หรือด้านหน้าก็ได้ เพียงแค่กดหยุด หรือจะกดที่หน้าจอก็ได้นะครับ ได้เช่นกัน นะครับ Power Heat ตัวนี้จะเป็นทำให้เครื่องยนต์ร้อนเร็วในเวลาที่เครื่องเย็นจัดนะครับ เป็นออปชันของ Land Cruiser เพื่อเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์ปุ่มด้านข้างล่างด้านล่างตัวนี้จะรองรับเป็น Type C ทั้งหมดนะครับช่องชาร์จสองจุด เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้สามารถเชื่อมต่อสายเพื่อต่อกับโทรศัพท์เพื่อให้ขึ้นเป็น screen mirror สะท้อนหน้าจอได้ครับสามารถเล่น YouTube Netflix ได้นะครับอันนี้จะเป็น Car Charge Wireless Charge ครับสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะครับระบบของช่วงล่างของ Land Cruiser ตัวนี้สำคัญที่สุดคืออยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยได้โหมดเป็นโหมดขับขี่ครับ Sport Normal Eco ครับ ส่วน เอ็ม ที เอส ก็คือ Multi Terrain ตัวนี้จะเป็นโหมดปรับของระบบช่วงล่างนะครับมีตั้งแต่ Auto คือปรับตามสภาพ สภาวะ เขาจะปรับอัตโนมัติให้นะครับ โหมด Dirt โหมดฝุ่นครับ Sand คือเทเลจายเทเลจายก็จะมีคราวนี้ก็จะมีการยกเลิกกันชนด้านหน้า ยกเลิกการลื่นยกเลิก lane change เพื่อให้ใช้เต็มประสิทธิภาพนะครับ Mud โหมดเป็นไต่หินครับโหมดขรุขระ Deep Snow ตัวนี้ถ้าบ้านเราก็ใช้ในเวลาที่ฝนตกครับ กันลื่นออกตัวด้วยเกียร์สองนะครับ อันนี้มาโหมดเป็น Cruise Control Cruise Control ก็ใช้ในโหมดของ Four Low เวลาที่เดินทางขึ้นเขาลงเขา ตัวนี้จะทำงานคือทำให้เราขับรถแล้วรถไม่ไหลกลับนะครับบวกกับทำให้ได้ความเร็วในความเร็วต่ำเวลาที่เข้าโค้งนะครับทำให้เราขับรถได้อย่างมั่นใจปุ่มนี้จะเป็น diff lock ครับสี่ล้อซึ่ง Land Cruiser ทุกตัวจะมีหมดนะครับปุ่มนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้ยกเลิกกันลื่นซึ่งในตัวท็อปของ สองห้าศูนย์ แซด เอ็กซ์ เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสองปุ่มนี้ครับ ซึ่งมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นในรุ่น แซด เอ็กซ์ ก็คือเพิ่มในส่วนของ diff lock ด้านหลังมาพร้อมกับตัวนี้จะเป็นเหล็กกันโคลงครับ ถ้าเราไม่กดเนี่ยเขาจะเป็นเหล็กกันโคลงแข็งแต่ถ้าเรากดปุ๊บในความเร็วต่ำที่ใช้โหมด four low สามารถปลดล็อกให้อิสระเหล็กกันโคลง เวลาที่เราไต่หินแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะล้อจะได้ไม่ลอยนะครับโหมดนี้จะจะเป็น full time นะครับตัวนี้จะเป็นโหมด เอช โฟร์ และก็ Low โฟร์ ครับ ในความเร็วต่ำครับ เอาไว้ลุยออฟโรด ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ Direct Shift นะครับแปดจังหวะ Sequential Shiftmatic พร้อมเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ ระบบเครื่องเสียงเป็นลำโพง สิบสอง ตำแหน่งนะครับ เจ บี แอล Harman กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบ Digital Inner Mirror นะครับเราสามารถปรับซูมตามสรีระของผู้ขับขี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่มความเคลียร์ในการขับขี่มองด้านหลังให้ชัดเจนซึ่งเป็นกล้องนะครับ มาที่หลังคาในส่วนตรงนี้ หลังคาจะเป็นหลังคาซันรูฟเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เราสามารถปิดได้จากตรงนี้ได้เลย มาพร้อมม่านนะครับ บังแดด เปิดครับ จะเลื่อนไปพร้อมม่านเลย ระบบกระจกตัวนี้ก็สามารถ ปิดแล้วก็ยกเพื่อให้เป็นบานไล่กลิ่นได้นะครับ ยกขึ้น แบบนี้ครับ ระบบไฟของตัวเก๋งซ้ายขวาตัวนี้จะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับแตะได้เลยนะครับ มาต่อที่ห้องเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี นะครับดีเซล สี่สูบ สองจุดแปด ลิตรนะครับพละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรจะเป็นระบบ ไอ อาร์ นะครับผ่านราง common rail และระบบอากาศจะเป็น turbocharge ทำงานต่อด้วยอินเตอร์คูลเลอร์ตรงนี้ฮะ และนี่คือความพิเศษของ Toyota Land Cruiser สองห้าศูนย์ ZX First Edition นะครับ ดีไซน์เฉพาะตัว ออปชั่นจัดเต็มสำหรับรุ่น First Edition นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ สีขาว Platinum White Pearl สีดำ Black แล้วก็สี Sand ทะเลทรายนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถาม และเข้ามาสัมผัสตัวจริงได้ที่ LTK AUTOIMPORT ผมใจ LTK ยินดีบริการครับ